เจ เค โน สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ เจ เค โน ขอคัดสรรที่ดินแปลงสวยค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง พร้อมโอนกันได้เลยค่ะ แบบไม่ติดภาระใดๆเลยนะคะ แปลงนี้นะคะ ติดถนนดำค่ะ ทำเลคุ้มมาก หลุดรอดมาได้ยังไงไม่รู้นะคะ แต่รู้ว่าโอกาสทองมาถึงแล้วนะคะทุกท่าน ที่ดินทำเลทองค่ะ พร้อมราคาประหยัดนะคะ ด้านหน้าเป็นบึงสวนสาธารณะนะคะ เหมาะกับการออกกำลังกายด้วยค่ะ ที่ดินขนาด สองร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางวาค่ะ ราคาเพียง หนึ่งจุดห้าเก้า ล้านบาท อยู่หลังตลาดบ้านโนนสูง ห่างตัวเมือง สิบสาม กิโลเมตรนะคะ ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ ตัวบ้านสภาพใหม่มากเลยนะคะ สภาพสวยมากเลยทีเดียว สองห้องนอน สองห้องน้ำ มีห้องโถง โรงเก็บรถปิดทึบ หรือปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ได้นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการใช้สอยประโยชน์กันเลยทีเดียว พื้นที่เป็นสัดส่วนค่ะ ลานจอดรถมากกว่า หก คันนะคะ มีพื้นที่สนามหญ้า ปลูกต้นไม้ จัดสวนได้อีกเยอะ มีระบบไฟฟ้าประปาของหลวงด้วยค่ะ และยังมีระบบไฟโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะ นอกจากนั้นยังมีระบบเจาะน้ำบาดาลเพื่อกักเก็บด้วยนะคะ แถมแอร์สองเครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่นหนึ่งตัว เหล็กดัดกันขโมย ด้านหน้าเป็นบึงสวนสาธารณะ เหมาะแก่การออกกำลังกายค่ะ ปากซอยเป็นตลาดโนนสูงนะคะ พื้นที่ไม่แออัดค่ะทุกท่าน เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยนะคะ วิวดีบรรยากาศดีเป็นส่วนตัวเป็นธรรมชาติ เดินทางก็สะดวกเพราะด้านหน้าติดถนนลาดยาง แถมราคาไม่สูงจนเกินไปด้วยนะคะ หนึ่งจุดห้าเก้า ล้านบาท ท่านใดมองหาอยู่นะคะ นัดชมกันก่อนได้ค่ะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าหรือต้องการคุยรายละเอียดเพิ่มเติม ทักคุยกันได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปเลยนะคะ ในวันนี้เจเคโนะขอลาไปก่อน ก่อนจากกันกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ แต่ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ